สวัสดีครับ วันนี้มหาวิทยาลัยพระธรรมคัมภีร์แห่งจักรวาล เราเสนอเด็กๆของพระคริสต์นะครับ อย่าลืมนะครับ พวกเด็กๆเนี่ย เรียกผมเรียกว่าคุณตาวีก็แล้วกันนะครับวีก็คือย่อมาจาก Visith นะครับ คุณตาวีเนี่ย มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะครับ เรื่องเกี่ยวกับพระเยซู ทำ miracle ทำอัศจรรย์นะครับ ในนี้ ในไบเบิลในพระคัมภีร์เนี่ย หนังสือยอห์น บทที่ 9 ในนี้ได้พูดถึง เรื่องที่พระเยซูรักษาคนตาบอดให้หาย หนูเด็กๆทุกคนเนี่ย เชื่อไหมว่า ธรรมดาแล้วเนี่ย ถ้าใครตาบอดตั้งแต่กำเนิด คือกำเนิดเนี่ยเกิดมาก็บอดแล้วเนาะ ตาบอดนี่มีหมอคนไหนที่รักษาได้บ้าง รักษาไม่ได้เลยใช่ไหมตาบอดก็ต้องบอดไปตลอดชีวิต ใช่ไหมครับ แต่พระเยซูเนี่ย ทำ miracle รักษาให้หายได้ ในนี้บอกว่ามีอยู่วันหนึ่ง พระเยซูได้เดินไปแล้วก็ได้ไปพบคนตาบอดคนนี้ แล้วคนตาบอดคนนี้ ก็เป็นคนขอทานด้วย แล้วพระเยซูก็สงสารเขานะ ก็ ทีนี้ก่อนที่พระเยซูจะทำอะไร คือสาวกของพระเยซูผู้ติดตามเนี่ย the follower of Jesus นะ ผู้ติดตามของพระเยซูเนี่ย ก็ถามพระเยซูบอกว่า เอ๊ะคนตาบอดอย่างนี้เนี่ย เขาทำบาป หรือว่าพ่อแม่เขาทำผิดบาปทำผิดทำบาปมา พระเยซูบอกว่าเปล่าเลย บอกว่าเขาเองไม่ได้ทำบาปอะไร แต่พ่อแม่เขาก็ไม่ใช่บาปด้วยที่ทำให้เขาตาบอด พระเจ้าต่างหากที่ อยากจะให้พระเยซูมาแสดง miracle ให้ รักษาคนตาบอดนี้ให้หายแสดง miracle นั่นคือ พระเจ้าประสงค์ของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการนะทำอย่างนั้นนะครับ แล้ว ทีนี้เมื่อพูดเสร็จแล้วเนี่ยพระเยซูก็ เอาดินมาไว้ที่มือแล้วก็ถมน้ำลายนะ สลายว่าใช่ไหมครับถมน้ำลายแล้วก็ขยี้ขยี้ แล้วก็ทาที่ตา ของคนตาบอดนี้ แล้วบอกคนตาบอดคนนี้บอกว่า ให้ไปล้างหน้าเนี่ย ที่สระว่ายน้ำใกล้ๆเนี่ยนะ ที่สระน้ำ แล้วเขาก็เชื่อฟังเขาก็ไปล้าง ที่สระ น้ำใกล้ๆเนี่ย แล้วทันใดที่เขาล้างเสร็จแล้วตาเขาก็เริ่มหาย เขาก็เริ่มมองเห็นนะ มองเห็นทีแรกก็ยังมองเห็น ไม่ค่อยชัด แต่ต่อมาเนี่ยเห็นชัดขึ้น นะครับ แล้วก็หาย แล้วเขาก็ ถ้าหากว่าเด็กคนใดคนหนึ่ง ในพวกหนูเนี่ย มีใครตาบอดเนี่ย ถ้าพระเยซูรักษาให้หายจะดีใจไหม คงจะดีใจมากใช่ไหมครับ ก็เหมือนกันแหละคนนี้เนี่ยดีอกดีใจมากเลย ตาคิดว่า ตาวีคิดว่าเขาคงกระโดดโลดเต้นนะกระโดด jumping so happy ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้มีคนผ่านไปผ่านมาก็ถามบอกว่า เคยเห็นคนนี้ ตาบอด นั่งขอทานใช่ไหมทำไมตอนนี้เขาหาย บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ เหมือนคนนั้นนะ เหมือนกับคนที่นั่งขอทานนะ ทีนี้ก็ถามเขา บอกว่าเอ๊ะเธอเป็นคนที่นั่งขอทาน หรือเปล่า คนตาบอดคนนี้ใช่ใช่ แต่มีคนหนึ่งชื่อเยซู มาช่วยรักษา เอาดินเนี่ยมาทาที่ตาฉัน แล้วก็บอกให้ฉันไปล้าง หน้าที่สระน้ำ แล้วตาของฉันก็หาย แล้วเขาก็เดินไปทางนู้นนะ ทีนี้ แล้วก็มีพวกฟาริสี พวกฟาริสีนี่ไม่ชอบพระเยซู เพราะว่าฟาริสีนี่ เขา คิดว่าพระเยซูเนี่ย ไม่ใช่เป็นคนของพระเจ้า เขาคิดว่าพระเยซูเนี่ย ทำอะไร หลายสิ่งหลายอย่างทำทุกอย่างเนี่ย ผิดกฎของโมเสส เพราะว่าพวกฟาริสีนี่เขาเชื่อโมเสส เลยเขาไม่ชอบพระเยซู เขาก็พยายามจะมาจับผิดพระเยซูเขาติดตามไม่ว่าพระเยซูไปที่ไหนเขาก็จะตามดู ว่าพระเยซูพูดผิดสอนผิดอะไร เขาพยายามจะจับผิดเนาะ ทีนี้เด็กชายคนนี้คนที่ตาบอดเนี่ย เขาบอกว่า นี่แหละคนนี้แหละคนที่ชื่อเยซูเนี่ยรักษาฉันให้หาย ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ลองไปถาม พ่อแม่ของฉันสิ แล้วพวกฟาริสีนี่เข้าไปถามแม่ของคนตาบอดนี่ คุณแม่ของเขาบอกว่า ก็ลูกฉันเนี่ยเขาเกิดมาก็ ตาของเขาก็บอดมาตั้งแต่ตอนที่เขาเกิดมา แต่ตอนนี้เขาสามารถที่จะมองเห็นฉันก็ไม่รู้ เขาบอกว่าคนที่ชื่อเยซูรักษาเขาหาย ฉันก็รู้ได้เท่านั้นเอง ถ้าไม่เชื่อก็กลับไปถามเจ้าตัวเขาสินะครับ ทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ เป็นเรื่องจริงในสมัยที่พระเยซู ยังอยู่ในบนโลกนี้ พระเยซูทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง พระเยซูเป็นพระเจ้า พระเจ้านี้ทำ miracle ทำอัศจรรย์ได้ ใช่ไหมครับ วันนี้เรามีข้อพระธรรมคัมภีร์ ที่เจอในหนังสือแมทธิวบทที่ 19 ข้อ 26 นะฮะ บทที่ 19 ข้อ 26 ในนี้บอกว่า ข้อเดี๋ยวไม่ใช่ข้อ 26 บทที่ 19 ข้อ 21 นะครับ บทที่ 19 ข้อ 21 ในนี้บอกว่า Jesus said to him, if you want to be perfect โทษที โทษที ข้อ 26 ข้อ 26 โทษที บทที่ 19 ข้อ 26 ในนี้บอกว่า But Jesus looked at them and said to them, with man this is impossible, but with God all things are possible. คือสำหรับมนุษย์เนี่ย ก็ทำไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าทำได้ทุกอย่าง นะครับ มัทธิวอย่าลืมนะครับ เด็กๆทุกคนเนี่ย ต้องกลับไปท่องจำนะ จะเป็นภาษาอังกฤษก็ดี จะเป็นภาษาไทยก็ดี แมทธิว บทที่ 19 ข้อ 26 บอกว่าสำหรับมนุษย์นะ ทำไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้านะทำได้ทุกอย่าง นะครับ สวัสดีครับ คราวหน้าเจอกันอีกนะครับ